อืม เฟียอยู่นะ ไอ้เหี้ย stream อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงต้องเอามือขึ้นอย่างงี้เลยเหรอ่ะ
อืมโคคีย์บอร์ดกูพัง เออ
อ่า
ถ้าเจ็บเข้า อืมไม่ดูไม่ดูแชท อะไรต่อ เฮ้ยเห็นไหมเขารีแรงเหรอ เออว่ะรีแรง
เล่นเล่นเล่นธรรมดาเลย
ธรรมดาแบบ แบบเหมือนแรงไหมธรรมดาเหมือนแรงหรือว่าธรรมดาแบบครึ่งเกม
ไม่รู้
ธรรมดาธรรมดาธรรมดาเลือกหา skin ก่อนเลย
เอ้ยต้องเล่นยังไงอันไหน
อืม
อันไหนวะที่กูเล่นวันนั้น นี่นี่นี่
น่า อืม
แล้วก็
ไม่อันนี้คือ skin ที่มึงใช้ใช่ไหม
แล้วก็
ไม่เหมือนเพิ่มมึงจะเปลี่ยน skin ไง
เออ
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง อืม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 
เก็บไว้หน่อย ไม่น่าจะเก็บได้
ไหนเข้ายัง ช้าเลยจ้ะ
กูไม่ได้ใส่กางเกงเลย
ที่นี่คืออะไรวะ
เดี๋ยวดู เสียงเหี้ยอะไรวะ
เออ เสียงข้างนอกเหรอ
Match found.
เฮ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้น
เสียงเหี้ยอะไรวะ
แล้วจ้า
อ๋อ
อะไร
แป๊บนึงนะ
Match found.
เดี๋ยวผมเจอ โอเค
ไหนคนดูกันน้อง เล่นอันนี้ดีกว่า
Cool.
เป็นอยู่ตัวเดียว มันเมื่อไหร่พี่วงจะมา
คนดูสองคนนะเนี่ย อืมผมดูของ ผมไปกูคนเดียว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เทสผม
คืออะไรอะ
เทสบบโดน ห้าบาท
อืม ไหนมันจะดูคนดูยังไงเนี่ย เนี่ย
อืม
นี่จะมีใครมาเลยวะสิ่งมา จะมาโชว์สเต็ปมาโดนำหนึ่ง เสียงลมไม่ใช่นี่เนี่ยว่าละเสียงอะไร
อืม ไม่ไม่ทำคน
I wasn't strong enough before, but now, now I am strong enough for us all.
เฮ้ย <laughs> ไหนไอ้กี่คนนะ
อืม
คนอยู่ไหน
ไม่มันยังไม่เริ่มเลย
เอ้า
มึงซื้อฟืนก่อนดิกดบีอ่ะ
เสื้อไหน
เชอรี่แนะนำเป็นโค้ด
เนี่ยนะ
เออ
แล้วก็
กับสโมกลูกหนึ่ง
สโมกคือไหนวะ
คาเบิร์ดคาเบิร์ดคาเบิร์ดอันที่สอง
อันเนี้ยนะ แล้วก็
แค่นั้นแหละ
กูกดใช้ไม่เป็นอยู่เดี๋ยว
คุยต้า ปัน ปัญญาอ่อน
อืม ที่อะไรคุยป้าปัญญาอัน
ได้ยินได้ยินเสียงรถไหม
เออ โอ้ย
ว่า
อะไรอ่ะ เล่นยากว่ะอะไรนะปืนอ่ะ เออกูได้ปืนเนี่ย
Reloading.
อะไรอ่ะ
ตายโอ้โหแล้วมึง
อ๋อตายแล้ว คือเหี้ยอะไรวะ เล่นยากเป่งว่ะ
Many enemies B.
Bring them down. Last player standing. Catch them.
โอ้ภาพรวมเลย ก็คุณภาพอะ
Hesitation is for amateurs. Let's go.
ภาพชัด กล้องโอเค ทุกอย่างโอเคอะ
น่าจะเหลืองนะแต่ฝีมืออาจจะไม่ได้ ขออนุญาตซื้อเอาจริง นี่นี่นี่ปืนไหนดิอันไหนกินอันไหนตรงๆนะ
หืม
ปืนไหนตรงๆอ่ะ
อันเนี้ยสเปรย์ได้
เดี๋ยวพอ
แต่เขาไม่มีใครซื้ออันนี้
ไม่สน
เขาเซฟกัน
พร้อมลั่นพร้อมลั่น มาดิมาดิ ก็ไก่
มองซ้าย
Spike down A.
โอ้มันเล่นโหดยังวะ
Last player standing.
เอาไปอาจจะยังเลยเฮีย
Sorted.
ที่ยากว่ะไอ้กิ๊กใช่ไหมครับ
ไม่รู้อะ
I can't use that.
หลังไอ้นั่นอะ
One enemy remaining.
ลองไปดูอะมีชื่ออยู่ ชื่อชื่อเน็ตกับรหัสอะ
Reyna, the offer stands. Take whatever life you need from me. She deserves it.
No charges left.
ฮะ
Can someone get this?
No charges left.
รหัสรหัสมึงคือเลขใช่ไหม
I have your back.
น่าจะใช่นะ
เก้าใช่ไหม
มั้ง
No charges left.
กูก็ลืมละ
I'll find you.
Stay down.
Reloading. Gun here.
Reloading.
There.
Bring them down. Bring them down. Enemy A.
อะไรนะ
ของมึงเป็นตัวเลขหรือภาษา
เดี๋ยวดูให้
One enemy remaining. Last player standing.
Where are you? Marked one.
ชื่อถูกครับ
โอ้ยเหี้ยเลย
A.
Find the weakest link and kick him in the shin.
อันเนี้ยชื่อเนี้ยแต่รหัสรหัสน่าจะตัวเลขว่ะ
ใช่เหมือนกันกูเข้าได้แล้ว
เขาได้แล้วเหรอ
ไม่กูเข้าแล้วรหัสไม่รู้นี่รหัสผ่านนี่นี่ว่าแล้วไอ้เหี้ยนี่ของเนี่ย
No charges left.
ละไอ้ร้านกะเพราอยู่ไม่ไกลไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกลไม่ไกล
เป็นไทยสร้างชาติ
I'll find you.
No peeking. Bring them down.
Reloading. You're done.
No charges
Spike planted.
Yikes.
One enemy remaining.
โอ้ยตัวทะลุแค่นี้ขวาง
Drop in a smoke. They stumble. Now is our chance.
เฮียลูกพี่แจ็คกูไอ้เฮีย ลูกพี่กู ฝรั่ง ใส่เสื้ออันนี้ อภิชาติ คนร้อยอะ เออ
Drop in a smoke.
ไอ้เฮียกูว่าแล้ว จะกด E ละแม่งไม่ทันไอ้สัส
Spike down mid. Last player standing.
I know exactly where you are.
Let them try to get through me.
Still in sight. Blocking sight. Blocking sight. Get out of my way!
Spike down B.
That's three. Enemy spotted. I got the spike.
One enemy remaining. Last player standing.
Back side.
โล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 โอ้
Spike planted.
โลโลโอเค
No peeking.
แค่นี้มันใช้ไม่ถูกปะวะ Audio โอเค ฮัลโหลฮัลโหลโอเค หืม ไกล ไกลแสนไกล
You made a mess of yourself.
This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here.
มืดไปปะ ห้องโคมไฟโม่วะ มืดไหม ไม่มืดเท่าไหร่
No peeking.
มันดูคนดูยังไงอะ คนดูอยู่ตรงไหน
For you.
ดูไม่ได้มันต้องปิดหน้า stream ก่อน สวย กูว่าอะไรสัตว์
Spike down A. Thirty seconds left. Last player standing.
Like I never left.
Last player standing.
เฮีย คมไปละ
Listen up, you muckers. If I don't get back up, just give me a nudge. I might not be dead.
เอ อสัตว์
Taking a wee kip.
เออไปโน่
I love this part. Drop in a smoke.
Cutting their vision.
โอ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะถามจริง
Drop in a smoke.
ไหลแดมอ่ะไอ้สัส น้องสองเองเองตอนนี้ผมอยากเช็ค ฮะ
Yeah. Not ready yet. No peeking.
Last player standing. One enemy remaining.
I shot somebody.
คม คม
That was their best.
โอ้ย
All right.
ฮะ ฮะ
Outside of this gig,
ได้หมดมึงหิวแล้วเห รอ
immortality doesn't have as many day-to-day benefits as you think.
กูขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะปิด stream อะ โอ้สวย
Defenders win.
No charges left.
ได้
กูต้องไปซื้อน้ำใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปซื้อเดี๋ยวหารกับกูคนละหกสิบได้ไหม หารกับกูคนละหกสิบ น้ำมันมันต้องซื้อสองแพ็คอะ